ไอแนวคิดที่บอกว่าอย่าซื้อบ้านเลยแม่งเป็นภาระนู่นนี่นั่นอะไรถ้าเกิดมึงขายแล้วมึงได้กำไรอะตกลงภาระป่ะมีคนถามว่าการเช่าบ้านหรือซื้อบ้านแบบไหนดีกว่ากันแบบไหนเหมาะกับกันอะไรเงี้ยในมุมมองของคนที่เขาคิดว่าซื้ออะคือเขารู้สึกว่าเขาอยากจะมีอย่างน้อยก็ยังมีบ้านให้กลับยังมีบ้านให้อยู่เขาคิดว่าเงินที่เขาเช่าในแต่ละเดือนอะเขาจ่ายไปเปล่าเขาไม่ได้อะไรกลับคืนมาเลยซึ่งไม่ได้ผิดอะไรถ้ารู้สึกดีถ้ารู้สึกใช่ซื้อเลยไม่ผิดแต่ผมจะบอกวิธีการซื้อให้คือคุณต้องซื้อแล้วกำไรทันทีคือถ้าเกิดคุณชอบอะบ้านหลังนี้เลยนะชอบมากเลยนะแต่คุณไม่ได้ซื้อถูกกว่าตลาดวันที่คุณจะขายอ่ะคุณอาจจะขาดทุนดอกเบี้ยคนหลายคนลืมคิดข้อนี้และถ้าบ้านหลังเนี้ยยังไม่ได้เป็นบ้านที่คุณจะอยู่ไปตลอดชีวิตอย่าแต่งบ้านเยอะเพราะการที่แต่งบ้านเนี่ยแล้วคุณขายเนี่ยไอ้ของที่คุณเสียแต่งไปเนี่ยไม่ได้อะไรกลับคืนมาเลยคิดให้ออกมองให้ออกมันไม่ได้เกี่ยวเว้ยกับว่าควรซื้อหรือเช่าดีมันเกี่ยวกับว่าคุณสบายใจแบบไหนมันเกี่ยวกับการที่คุณฉลาดในการซื้อบ้านหรือเปล่าฉลาดในการแต่งบ้านหรือเปล่ามันอีกหลายมุมคำถามคือดีต่อใจกับมึงเปล่าถ้าดีต่อใจฉลาดในการซื้อนิดนึงกำไรเห็นเห็นเลย